สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซี Oracle นะคะ by เข็มนะคะ ก็วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ชาวราศีมังกรนะคะชะตาชีวิตของพวกคุณเป็นยังไงกันบ้างนะ คนที่อยู่ในราศีมังกรนะคะ ก็คือผู้ที่มีวันเกิดอยู่ในช่วงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะ หรือว่ามีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกรก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าชีวิตของพวกคุณค่ะ พฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใบแรกค่ะ Six of Pentacles นะคะ Eight of Cups ค่ะ หนึ่งถ้วย Knight of Pentacles นะคะ อัศวินเหรียญ The Lover ค่ะ Four of Wands นะคะ สี่ไม้เท้า The Empress Ten of Swords ค่ะ สิบดาบ Justice นะคะ Two of Pentacles สองเหรียญ Ten of Wands ค่ะ สิบไม้เท้านะ สิบไม้เท้านะคะ อ่า ลองมาดูกันเลยนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ พวกคุณนะ จะได้รับโอกาสได้รับข่าวดีๆ ในเรื่องของการงานนะคะ เป็นสิ่งที่บางอย่างคุณไม่คิดว่ามันไม่คาดคิดมาก่อนว่ามันจะได้รับสิ่งนี้ด้วยนะคะ บางทีคุณรู้สึกว่า เอ้ย อาจจะเป็นไปไม่ได้ เป็นสิ่งที่คุณอาจจะใฝ่ฝันแหละ แต่ว่าคุณรู้สึกว่า เอ้ย มันยากที่จะเป็นจริงเนาะ เป็นไปได้ค่ะที่เดือนพฤษภาคมนี้ฝันของพวกคุณเป็นจริงนะคะ คุณจะค่อนข้างมีความสุขนะคะ ได้รับโอกาสที่ดี ได้มีความสุขในเรื่องของงานนะคะ ในสิ่งที่คุณหวังไว้นะคะ ได้ทำงานที่คุณรักนะคะ หรือคุณคิดว่างานนี้เป็นงานที่มันเข้ากับคุณได้ดีทีเดียวนะ ในช่วงนี้ค่ะ คุณประสบความสำเร็จทางการทำงานพอสมควรนะคะ คุณได้ข่าวที่คุณรอคอย คุณได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นไปได้เหมือนกันในช่วงนี้นะ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับพวกคุณนะคะ ในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวมังกรถือว่าชีวิตของคุณในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างมีความสมบูรณ์มากมากพอสมควรนะคะ จะมีคนที่ชักนำในเรื่องของโอกาสทางการเงินเข้ามาหาคุณด้วยเช่นเดียวกันนะ ตัวคุณเองค่ะก็เป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนโยนนะ เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งดีๆมักก็มักจะตอบตอบแทนกลับมาหาคุณเช่นเดียวกันนะ สิ่งที่คุณรอคอย ที่เคยผิดพลาดต่างๆในอดีตตอนนี้มันกลับร้ายกลายเป็นดีแล้วนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ก็ สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังในช่วงนี้ค่ะ ก็ เวลาทำอะไรก็ตามนะคะ ในเรื่องของงานนะคะ ก็อยากให้คุณนะ ใช้เหตุและผลในการตัดสินใจค่ะ ระมัดระวังปัญหาอุปสรรคที่มันเป็นเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจหรือว่ามารบกวนคุณนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของการที่เข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้คุณ ไม่สบายใจในเรื่องพวกเหล่านี้ได้นะคะนะใช้เหตุและผลในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาค่ะ ดูเหมือนตอนนี้คุณกังวลนะ ในเดือนนี้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า ถ้าอย่างเช่นคุณต้องลงทุนนะคะ คุณจะต้องใช้เงินในการลงทุนเยอะหรืออะไรแบบนี้ค่ะทำให้คุณค่อนข้างกังวลว่า เอ๊ะ จะบริหารรายรับรายจ่ายให้สมดุลกันได้ไหมนะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้ต้องแบกรับนิดนึงนะคะ สิบไม้เท้าขึ้นมาเนาะ ต้องแบกรับภาระอยู่พอสมควรในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ แต่มันเป็นลักษณะของการ แบกรับในสิ่งที่คุณคาดหวังหรือว่าคุณคิดว่าจะลงทุนแล้วจะเริ่มต้นสิ่งเหล่านี้ค่ะนะ ในเดือน พฤษภาคมนี้สำหรับชาวราศีมังกรนะคะสำหรับเรื่องของการเงินค่ะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวมังกรนะคะ คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีเนาะอบอ้อมอารีนะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ก็เลยเป็นไปได้เหมือนกันว่า อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินกับคุณได้นะคะ แต่ว่าในช่วงเดือนนี้ค่ะ ยังไงคุณก็ยังอยู่ในอารมณ์ของความสุขค่ะ ทางด้านการเงินเช่นเดียวกันนะคะ มีคนที่อายุใกล้เคียงกับคุณนะคะ รุ่นราวคราวเดียวกันเนาะที่มาหยิบยื่นโอกาสทางการเงิน หรือมาหยิบยื่นสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็น ของขวัญของฝากโชคลาภต่างๆ ที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ ในเดือนนี้นะ ค่อนข้างมีความสุขในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่คุณเคยลงทุนเอาไว้มาก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วมันตอบแทนกลับคืนมานะ เพียงแต่ว่าก็จะมีปัญหาจุกจิกเข้ามานิดนึง ถ้าเกิดว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือของคุณในเรื่องของการเงินคุณก็พิจารณาใช้เหตุและผลไตร่ตรองนะคะ ว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยเขาดีนะคะ ช่วยเขาแล้วจะมีปัญหาตามมาหาคุณหรือเปล่าเนาะ หรือว่าจะมีกระทบต่อรายรับรายจ่ายของคุณมากไหมนะคะ อย่างเช่นบางทีช่วยเขามากเกินไป ตัวคุณเองต้องลำบากและมาแบกรับภาระอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้นะคะสำหรับเดือนพฤษภาคมนะ แต่โดยรวมก็เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างมีความสุขนะคะสำหรับชาวมังกรนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ